ธัญญ่าเคลียร์ดราม่าร้อนหูไม่เห็นด้วยอ๊อฟขับแกร็บเจอกระแสโต้กลับดูถูกอาชีพ ธัญญ่าเคลียร์ดราม่าร้อนหูหลังนักร้องหนุ่มอ๊อฟ ศุภณัฐ เฉลิมชัยเจริญกิจหรืออ๊อฟ AF2 ผันตัวมาขับรถส่งอาหารแบบ Delivery เพื่อหารายได้เสริมให้กับตัวเองในช่วงโควิด-19 จนแฟนสาวธัญญ่า อาร์สยามไม่เห็นด้วยกับการขับแกร็บเนื่องจากห่วงความปลอดภัยของแฟนหนุ่มจนเกิดดราม่าร้อนหูถึงธัญญ่า กับกระแสคอมเมนต์ว่าเจ้าตัวนั้นดูถูกอาชีพ ดูเป็นคุณหนูกลัวว่าแฟนจะอาย ล่าสุดสาวธัญญ่าโพสต์ข้อความร่ายยาวลงอินสตาแกรม เผยความในใจถึงสาเหตุหลักที่ไม่อยากให้แฟนหนุ่มออกไปขับรถส่งอาหาร เผยว่าก็ไม่คิดว่าจะมีดราม่า สุดท้ายก็มีจากที่พี่อ๊อฟให้สัมภาษณ์ไปว่าหนูไม่เห็นด้วยกับการขับแกร็บและจากนั้นก็มีคนจำนวนนึง มองและเมนว่าหนูดูถูกอาชีพแกร็บมองว่าหนูดูเป็นคุณหนูว่าหนูแบบนู้นแบบนี้ ก่อนอื่นขออธิบายเหตุผลก่อนเลยนะคะว่าตอนแรกทำไมถึงไม่เห็นด้วย อย่างแรกเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยมากๆ เพราะมอไซค์พี่เขาคันใหญ่และแรง และตัวหนูเองเคยเกิดอุบัติเหตุทั้งทางรถยนต์และมอไซค์เลยค่อนข้างกังวลเรื่องนี้ และเรื่องนี้คือเรื่องหลักๆเลยห่วงว่าเขาจะทำได้ไหมเพราะเขาไม่เคยทำกลัวว่าเขาจะอายไหม แต่พอเราคุยกันเคลียร์กันและเข้าใจว่าเขาอยากทำไม่มีสักคำที่บอกว่าไม่ให้ทำเราแค่มีอารมณ์นอยแบบห่วงๆอะไรที่เป็นความสุขของกันเราไม่เคยห้ามกันไม่ว่าจะหนูหรือเขาและยิ่งเห็นคนชื่นชมเขา หนูก็เข้าใจและยิ้มตามไปด้วยพี่ออฟบอกหนูเสมอว่าเราไม่จำเป็นต้องไปบอกใครหรอกว่าเรามีเงินหรือไม่มี แค่ว่างแล้วทำในสิ่งที่เราชอบและหาเงินได้ก็พอ พี่ออฟบอกว่าอาชีพนี้หนูเป็นคนบอกให้ลุงทำเมื่อปีที่แล้วฮ่าฮ่าฮ่า สรุปหนูเองที่บอกเขาทำสุดท้ายหนูอยากจะบอกว่าหนูไม่ใช่ลูกคุณหนูหรือผู้ดีที่ไหนหนูคือเด็กอีสาน ลูกชาวนาทำทุกอาชีพที่ลำบากมาก่อนเพราะฉะนั้นหนูไม่เหยียดอาชีพที่สุจริตแน่นอน